เออไม่รับพนักงานคนไทยบ้างเหรอคะยั่วๆเฮ้ย แล้วก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นไม่ต้องค่ะไม่เป็นไรก็ไม่ต้องขึ้นแล้วค่ะถอดผ้ากันเปื้อนปึ๊บออกเลยมันนะมันโหนกถ้าพี่เขามาดูก็คงแบบ
โอชินพา
หาไปเจอป้ายรับสมัครงาน Uniqlo แถวบ้านเลยแบบอยู่ใกล้บ้านเดินไปได้แล้วก็ไปสัมภาษณ์แต่คือไม่ผ่าน <laughs> อันนั้นก็คือแบบเหมือนเขาอยากให้แบบพูดภาษาได้แบบเป๊ะๆแล้วก็แบบ คุยรู้เรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเราเลือกสาขาที่ไม่ได้คนต่างชาติอยู่เยอะด้วยแหละเราก็เลยไม่ผ่านก็ตกไปเสร็จแล้วก็ไปเจออีกร้านหนึ่งเป็นร้านอาหารอิตาเลียนอยู่แถวสถานีนากามิกุโระ อันนี้เป็นเรื่องตลกมากเลยร้านนี้เนี่ยก็คือไปเจอมาเขาว่ามาจากลูกค้าตอนที่ทำงานเขาเป็นหนึ่งในเจ้าของร้านเนี่ยเป็นหนึ่งในลูกค้าของ ตอนที่ทำงานพาร์ทไทม์ที่ไทยที่เราแบบมีนามบัตรเขาอ่ะเขาก็เหมือนติดต่อมาว่าเขากลับมาญี่ปุ่นนะนู่นนี่นั่น เขาก็นัดเจอเราแล้วก็พาไปที่ร้านเนี่ยแล้วก็บอกว่าถ้าอยากทำงานก็มาสัมภาษณ์กับ manager ได้นะมันเป็นเหมือนอิตาเลียนบาร์แบบเป็นแบบ เขาทำเหมือนเป็นบาร์ตู้ปลาเดี๋ยวอาจจะแทรกรูปให้ดูว่าแบบบาร์หน้าตาประมาณนี้ไม่ใช่บาร์สิเป็นร้านอิตาเลียนร้านอาหารอิตาเลียนแบบหน้าตาประมาณนี้ เป็นตู้ปลาสวยงาม เราก็ไปทำที่นั่นด้วยคือทำแบบมั่วซั่วไปหมดอะแต่คือหลังจากได้อิตาเลียนบาร์แล้ว ก็ บางทีมันเงินมันไม่พอเนาะเราก็จะไปทำงานที่ร้านอาหารไทยบ้างซึ่งร้านอาหารไทยเนี่ยบางทีเขาก็จะให้เป็นเงินสดอ่ะมันก็คือจะเหมือนไม่ได้เข้าอยู่ในระบบแบบที่เขากำหนด28ชั่วโมงผ่านแบบบัญชีธนาคารอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนซิกแซกนิดนึงอะเนาะแล้วก็ไปเจอร้านอาหารไทย เขาก็ รับสมัครอะไรเงี้ยแล้วมันก็เพื่อนแนะนำมาด้วยนู่นนี่นี่นั่นอ่ะแล้วก็ไปทำจริงๆอ่ะคือทำมาทุกอย่างอ่ะคือจะบอกเลยนะสำหรับใครที่ต้องการมาเรียนภาษาญี่ปุ่นอ่ะอย่าไปทำร้านอาหารไทยเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งสังคมที่ว่านี่ก็คือเหมือนที่ว่าเราจะเจอแต่คนไทยไงถ้ายิ่งร้านอาหารไทยที่เจ้าของเป็นคนไทยแล้วใหญ่อีกระบบมันก็คือจะงงๆแล้วก็แบบ เหมือนทุกคนก็เป็นคนไทยเราก็จะใช้แต่ภาษาไทยอาหารมันก็ไทยเมนูมันก็ไทยแบบลูกค้าที่มาบางคนก็พูดไทยได้อย่างเงี้ยแล้วมันจะไปพัฒนา skill ภาษาอะไรเราได้วะตอนนั้นคือโอชินก็คือจะให้ความสำคัญ main หลัก shift ที่ลงในการทำงานเนี่ยจะเป็นคาเฟ่ซะส่วนใหญ่เพราะว่าคาเฟ่จะเป็นคนญี่ปุ่นล้วนไม่มีต่างชาติเลย ก็คือเราได้ใช้ภาษาอยู่แล้วแน่นอน 100% โอชินก็ไปเลือกอันนั้นแบบจัดเต็มเลยที่เหลือก็คืออายุมยุมยิ้มยิ้มไปนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนงานของร้านอาหารไทยเนี่ยก็คือ ไปทำเพราะแบบมันถ้าเงินมันไม่พอจริงๆอ่ะก็ไปทำเสริมแล้วมันจะมีร้านหนึ่งเว้ยก็คือแบบโหดมากแม่สมมติค่าแรงขั้นต่ำในโตเกียวคือ 1,000 ใช่ไหมคะ เขาไม่ให้เรานะคะ 1,000 หรือ 900 เขาให้เรา800 เยน คือเราก็งงมากว่าทำไมถึงให้เราต่ำขนาดนั้นวะทั้งที่ตอนนั้นที่ไปทำอะภาษาเริ่มพัฒนาแล้วนะเพราะเราก็ทำคาเฟ่ด้วยอะไรเงี้ย ปรากฏเราก็เลยเขาบอกว่าพี่จะให้เท่านี้เจ้าของร้านนะ แล้วก็ถ้าเกิด อะไรวะรับโทรศัพท์ได้ภาษาได้ชงเครื่องดื่มครบเสิร์ฟอาหารไม่ผิดพลาดจะให้เพิ่มแล้วเหมือนเราทำประมาณเดือน2เดือนหรือเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่เราก็เลยไปถามเขาว่าโทษนะคะแล้วเราจะได้เงินค่าจ้างใน rate นี้นะไปถึงเมื่อไหร่ เขาบอกกับเราว่า แล้วจะเท่าไหร่ล่ะ ก็เนี่ยก็ได้เดี๋ยวจะเห็นสมควรก็ขึ้นให้เองแหละคือตอนนั้นปรี๊ดมากรู้สึกมันไม่มีบรรทัดฐานนะมันไม่มีมาตรฐานในการแบบ อะไรเลยเหรอวะว่าแบบเราจะต้องทำไปถึงจุดไหนเราถึงจะได้ก็คืองงมากแล้วตอนนั้นคือตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้วนะทำงานเก่งได้ระดับหนึ่งเลยอันนี้กล้าพูดเลยอะรับโทรศัพท์ก็ได้แล้วตอนนั้น แล้วเราก็เลยแบบว่า เฮ้ย เราก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นไม่ต้องค่ะไม่เป็นไรก็ไม่ต้องขึ้นแล้วค่ะถอดผ้ากันเปื้อนปึ๊บออกเลยมันนะมันโหนกถ้าพี่เขามาดูก็คงแบบอีนี่ยังอยู่ คือนั่นแหละก็ นั่นแหละก็เป็นคืองานทั้งหมดทั้งมวลที่ได้ไปหาทำไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่สุดท้ายก็คือเมนหลักก็คือทำคาเฟ่นั่นแหละ แล้วพอเสร็จแล้วทำได้ประมาณปีก็ทำด้วยเรียนด้วยคือเรียนอ่ะมันน้อยมากทุกคนเรียนมันแค่วันละ3ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงเองอะที่เหลือมันว่างไงคือคนส่วนใหญ่เขาก็ไปทำพาร์ทไทม์กันทั้งนั้นแหละ โอชินก็ไปทำแล้วความโชคดีอีกอย่างหนึ่งคือตอนแรกที่บอกไปว่าบ้านเนี่ยจ่ายค่าหอมาแค่3เดือนใช่ปะเดือนที่4ก็ต้องจ่ายเงินค่าหอแล้วถูกปะแต่ระหว่างนั้นอะตอนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนสอนภาษาที่เนี่ยก็มีคนไทยนะเจอคนไทยแต่ว่าน้อยไม่ได้เยอะมากแต่ก็คือเจอ แล้วก็เจอกลุ่มคนรวยคือเป็นเดอะแก๊งสาวเหนือแล้วก็สาวกรุงเทพที่แบบมีตังในระดับนึงแบบบ้านทำธุรกิจอะหรือแบบพ่อแม่รับราชการอะไรประมาณเนี้ยก็คือเป็นคนมีตังอะ แล้วบังเอิญว่าตอนที่เราเจอเขาอะเหมือนกับว่าตอนนั้นเราก็พูดญี่ปุ่นได้แบบงูปลาปลาแต่เหมือนพวกพี่ๆเขาเนี่ยแบบมาจากศูนย์อะไม่ได้เริ่มหรือเรียนมานิดหน่อยหรืออะไรประมาณเนี้ย แต่ก็คือยังไม่กล้าพูดอะไรกันแล้วก็เหมือนเข้าไปช่วยเขาคุยกับอาจารย์บ้างหรืออะไรเงี้ย ก็ สนิทกันได้รู้จักกันแล้วก็มีพี่คนนึงก็คือทำธุรกิจบ้านทำธุรกิจอยู่กรุงเทพนั่นแหละ เขาก็แบบ เหมือนใจป้ำอะเป็นแบบผู้หญิงที่ใจป้ำมากนางก็บอกว่าโอ๊ยเธออยู่บ้านแบบนี้อยู่ได้ยังไงไปนอนพื้นอย่างนั้นนู่นนี่นี่นั่นนางก็บอกว่า ย้ายบ้านมาอยู่ด้วยกันไหม ชวนย้ายบ้านค่ะดิฉันก็แบบ ไปสิคะรออะไร พี่เขาก็ชวนย้ายบ้านใช่ไหมแล้วก็โอเคตกลงไปทีนี้ก่อนที่จะไปอยู่ด้วยกันเนี่ยคือพี่เขาเหมือนอยู่แบบ Service Apartment ก่อน Service Apartment ก็คืออพาร์ตเมนต์ที่รวมค่าน้ำค่าไฟแบบใช้ได้แบบบุฟเฟ่อะแบบเหมือนอยู่โรงแรมเอาง่ายๆเขาอยู่ก็คือราคาแพงอยู่แล้วแต่ห้องก็โคตรเล็กเลยแต่มัน service อะไรดีหมดเขาก็เลยบอกว่าเอางี้ออกมาก่อนไหม ถ้าระหว่างที่เรายังหาบ้านใหม่กันไม่ได้เพราะว่าการหาบ้านในญี่ปุ่นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะมันต้องแบบมีการทำสัญญาเช็คประวัติแบบยิ่งเป็นต่างชาติก็คือยากไปอีกอันนี้เดี๋ยวจะมีคลิปแยกออกมาให้แบบการหาบ้านก็คือจะพาไปเปิดบ้านโอชินนะคะก่อนที่โอชินจะย้ายบ้านอะไรอย่างงี้เปิดให้ดูแล้วก็เล่าถึงเรื่องค่าใช้จ่ายในการ ย้ายบ้านการหาบ้านในญี่ปุ่นนะคะโอเคก็คือเขาบอกงั้นมาอยู่ด้วยกันก่อน ก็คือไปอยู่ที่ service apartment ของพี่เขาแล้วก็มีพี่คนหนึ่งไปอยู่ด้วยกันก็คืออยู่กัน3คน ห้องก็คือโคตรเล็กอะก็คือนอนพื้นเดี๋ยวก็สลับกันนอนพื้นสลับกันนอนเตียงอะไรเงี้ยแต่แบบมันก็มีความสุขดีนะสนุกดีแล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าห้องด้วย พี่เขาก็จ่ายให้เสร็จเหมือนมาอยู่เดี๋ยวเขาได้ประมาณเดือนนึง2เดือนอะไรประมาณนี้มั้ง ก็เราก็หาบ้านกันได้ก็เป็นบ้านแบบ3ห้องนอน1ห้องรับแขก แล้วก็อยู่กัน3คน แต่ว่าเราเก็บห้องนึงไว้เป็นห้องเก็บของเพราะว่ามัน ไม่มีแอร์หรือมันอะไรวะคือจำไม่ได้อะว่ามันเพราะอะไรแต่ว่าเราใช้แค่2ห้องนอนอีกห้องนึงเราเก็บเป็นห้องเก็บของ คือพี่คนที่รวยที่สุดเนี่ยเขาก็จะอยู่ห้องหนึ่งแล้วก็เราจะอยู่กับพี่คนหนึ่งก็คือรวยรองก็คือรวยพอๆกันแหละอะแต่ว่าใจป๋าสุดจะเป็นเจ๊คนเนี้ยอะซึ่งค่าบ้านเนี่ยมันประมาณ160,000 เยนก็ประมาณ 40,000 50,000 บาทอะไรประมาณนี้ใช่ไหม40,000 กว่าบาทอะ แล้วเจ๊ที่ใจป้ำคนเนี้ยเขาก็บอกว่าค่าบ้านมัน160,000ฉันออกให้พวกเธอเลย100,000เอาสิ คือแบบคือชีวิตมันโคตรโชคดีจริงๆอะ แล้วทำไมชีวิตกูโชคดีอย่างงี้วะอ่ะเสร็จปุ๊บ ค่าเช่ามัน160,000เขาออกแค่100,000เหลือ60,000ใช่ไหมก็เป็นโอชินกับพี่คนหนึ่งจ่ายกันคนละครึ่งคนละ30,000 เยนค่าน้ำค่าไฟก็หารกันปกติเสร็จปุ๊บเราก็ย้ายไปอยู่กับเขา ก็อยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆนั่นแหละแล้วคือคอร์สเรียนภาษาของโอชินเนี่ยมันปีหนึ่งใช่ปะ คือระหว่างที่เรียนอยู่เนี่ยโอชินก็มีการสอบข้ามชั้นเพราะมันเรียนง่ายมากคือโรงเรียนมันเหมือนกับว่า เขา น่าจะเพิ่งเปิดไม่นานหรืออะไรไม่รู้แต่เหมือนว่าทุกคนมาแบบมาเพื่อการแรงงานอะมันไม่ได้เข้มงวดเรื่องการเรียนเท่าไหร่เหมือนเขาเอาครูแบบ ที่แบบคนไม่ได้จบครูอะแบบเป็นคนญี่ปุ่นธรรมดาที่แบบอยากสอนหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มาสอนหรือบางทีมันจะมีแกรมมาที่มันไม่ถูกต้องบ้างอะไรเงี้ย เพราะโอชินก็เรียนมาจากมหาลัยบ้างใช่ไหมก็เรื่องแกรมมาก็แบบยังพอจำได้อยู่ทีนี้ก็เลยไปขอเขาสอบเลื่อนชั้น สอบก็คือเลื่อน step มาหมดเลยอะจนแบบถึงแบบชั้นปลายๆอะ คือยิ่งชั้นสูงเท่าไหร่คนก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้นโอชินก็ได้ขึ้นไปอยู่ชั้นสูงเลยข้ามไปจาก1ปิ้วไป5หรือ6เนี่ยจำไม่ได้ละ ก็ข้ามไปเสร็จปุ๊บ พอข้ามเสร็จกำลังจะครบกำหนด1ปีกำลังจะกำหนด1ปีที่จบหลักสูตรใช่ปะซึ่งก็คิดว่าเฮ้ยตอนนั้นอะคือทำงานคาเฟ่แล้วแบบชอบมากชอบระบบการทำงานแบบญี่ปุ่นมากตอนนั้นคือยังไม่เป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ <laughs> ต้องเข้าใจก่อนว่าคือมุมมองของคนอ่ะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมุมมองของโอชินอ่ะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเมื่อเจอสถานการณ์รอบข้างที่แตกต่างกันไปคือตอนเป็นนักเรียนเราคิดอีกแบบนึงตอนเราเป็นเด็กมหาลัยเราคิดอีกแบบนึงตอนก่อนมาเรียนญี่ปุ่นเราคิดอีกแบบนึงพอเราเรียนมาเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นเราก็คิดอีกแบบนึง ตอนทำพาร์ทไทม์ที่ประเทศญี่ปุ่นเราคิดอีกแบบนึงเราเป็นพนักงานประจำทำงานออฟฟิศเราคิดอีกแบบนึง เราดูไปว่าอนาคตจะได้เป็นแบบชัดโจผู้บริหารเราจะคิดอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ <laughs> พูดได้แบบหมั่นไส้มากโอเคเอาเป็นว่าก็คือตอนนั้นนะชอบระบบการทำงานในคาเฟ่มากคืออยากทำงานใจคือแบบจบคอร์ส1ปีตอนแรก plan ว่าถ้าเรียนจบ1ปีนะพูดภาษาญี่ปุ่นได้เอาได้สัก N3 ก็พอละ N2 ถ้าได้ก็ฟลุกอะไรเงี้ย ถ้าได้แล้วอยากจะ กลับไปทำงานที่ประเทศไทยหรือ ก็ถ้าเข้าบริษัทญี่ปุ่นได้ก็เข้าแล้วให้บริษัทญี่ปุ่นส่งเราไปทำงานที่ไทยถ้าบริษัทญี่ปุ่นส่งเราไปทำงานที่ไทยเราก็จะได้สวัสดิการเหมือนคนญี่ปุ่นหรือเปล่าอันนี้คิดไปเองตอนนั้นว่ามีบ้านให้มีค่าเช่าบ้านให้มีคนขับรถก็คือมโนไปก่อนอะไรเงี้ยแต่ใดๆก็คือตอนนั้นแบบทำงานคาเฟ่แล้วสนุกมากรู้สึกชอบอยากทำต่ออยากทำที่คาเฟ่ต่อ นี่ทำยังไงอยากทำที่คาเฟ่ต่อเราก็เลยแบบว่า ถ้างั้นทำที่คาเฟ่ต่อก็ต้องเป็นนักเรียนปะวะ เพราะว่าจะสมัครเป็นพนักงานประจำคือจริงๆมันสมัครได้นะคือ manager ก็เคยบอกว่าลองไหมล่ะลองสมัครเพราะมันเป็นบริษัทใหญ่ไงเขาแบบมีรับตั้งแต่ตำแหน่งรอง manager เป็น manager ก็ไต่ขึ้นไปทำงานออฟฟิศอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบโอเค แต่มันรู้สึกตอนนั้นภาษามันยังไม่ได้อะก็คือมันพอมันก็พูดได้สื่อสารรู้เรื่องแล้วแต่มันเหมือนมันยังไม่แบบ ไม่สามารถบอกได้ว่ากูพูดได้แบบกูพูดได้นะไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ยมันยังไม่ถึงจุดนั้นแล้วก็เลยงั้นเรียนต่ออีกปีนึงดีกว่าวะ แล้วก็แบบตัดสินใจว่าโอเคงั้นเรียนต่ออีกปีนึง ซึ่งมันก็จะต้องหาเงินมาจ่ายค่าเทอมในปีถัดไปใช่ไหมคะมันตอนนั้นมันเก็บใกล้ๆจะจบปีนึงอ่ะก็เลยต้องเตรียมหาค่าเทอมซึ่งค่าเทอมเนี่ยเขาจะเก็บก่อนแค่ครึ่งเดียวเขาไม่ได้เก็บเต็มหรอกมั้ง ถ้าจำไม่ผิดหรือเก็บเต็มวะจำไม่ได้โอเคเอาเป็นว่าก็ต้องจ่ายเงินนะ ซึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่าโอเคแล้วถ้าเราเรียนต่อจริงๆตอนนั้นอะโรงเรียนที่โอชินเรียนอยู่อะมันไม่มีอะไรให้เรียนแล้วนะเพราะโอชินมันไปสุดคือถ้าคนสอบไม่ผ่านมันจะซ้ำชั้นซ้ำชั้นซ้ำชั้นใช่ปะแต่โอชินคือกระโดดข้ามภายใน1ปีก็คือเรียนเกินไปแล้วแล้วอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าจะเรียนต่อเนี่ย มันไม่มีคอร์สให้เรียนแต่ฉันอะคือเหมือนโรงเรียนมันใหม่ๆด้วยแหละเขาก็เลยบอกว่าเขาจะทำคอร์สพิเศษมาให้เราเรียนซึ่งเรียนคนเดียวอะ เฮ้ยเราก็เห็นเฮ้ยโคตรคุ้มเลยถ้าเรียนคนเดียวแล้วแบบจ่ายในราคาเท่าตอนกูเรียนกลุ่มแบบประมาณ20คนอะและ exclusive มากเพราะครูธรรมดาครูแบบระดับเบเบก็จะไม่สามารถสอนเราได้มันต้องเป็นครูที่แบบมีความรู้ลึกเข้าไปอีกเพราะมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบขั้น business ขั้นแบบลึกๆๆๆไป ทีนี้ก็คุ้มดีเรียนแล้วกันละวะดูคุ้มกว่าไปเรียนแบบเซมมงเรียนเซมมงก็คือเหมือนเรียนเฉพาะทางอนุปริญญาแบบนี้ไหมปวสปวชปวส หรือแบบถ้าไปเรียนโทคือตอนนั้นมันไม่ได้อยากเรียนหนังสือแบบไม่ได้อยากไปทำวิจัยไม่ได้อยากทำ thesis แบบอยากให้พูดได้เฉยๆอะ เราก็เลยแบบโอเคงั้นเรียนนี่ก็ได้ แล้วก็เราก็ตัดสินใจเรียนแล้วล่ะแล้วก็จะได้ทำงานคาเฟ่ที่เรารักต่อไปเพราะตอนนั้นเนี่ยชงกาแฟได้ละเริ่มแบบทำลายแบบคาปูชิโน่อะไรอย่างงี้ได้ละ กำลังสนุกเลยอะชีวิตเสร็จปุ๊บ วันดีคืนดีช่วงนั้นก็คือรู้สึกอยากกินเหล้า อยากกินของมึนเมา แต่ไม่อยากจ่ายเอง <laughs> คือไอ้บริษัทที่ไปทำงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอ่ะ เขาก็ มีกรุ๊ปกันอยู่กรุ๊ปตอนนั้นก็คือไม่ค่อยได้ไปแล้วแหละเพราะว่าพนักงานยุ่งมากจนไม่มีเวลามาเรียนเราก็เลยโอเคเราก็ไม่ได้ไปสอนเพราะเราก็ทำงานหลักอยู่ที่เป็นคาเฟ่ใช่ไหมเสร็จปุ๊บ อุ้ยลืมบอกนะคะว่าตอนทำงานอะคือถ้าเป็นการเวลาธรรมดานะมันทำงานได้28 ชั่วโมงต่อสัปดาห์แต่ถ้าวันหยุดโรงเรียนปิดเทอมวันหยุดโอบงวันหยุด สเพละอะไรก็ตามมันจะเพิ่มได้เป็นชั่วโมงละอาทิตย์ละ40ชั่วโมงนะคะคือตอนนั้นก็สามารถปั่นงานได้เต็มที่เลยแบบปั่นทำงานได้เต็มที่ซึ่งโอชินนะวันหยุดไม่เคยได้ไปไหนเลยโอชินไม่เคยกลับไทยเลยไม่ไปเที่ยวไหนด้วยใครอยากให้ไปเที่ยวมึงต้องจ้างกูอะกูไม่ยอมทิ้งเงินไปเที่ยวแน่นอน นั่นแหละเสร็จแล้วพอที่บอกว่าแบบรู้สึกว่าแบบอยากจะกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็มีไลน์กลุ่มของกลุ่มนักเรียนซึ่งในนั้นน่ะมีประธานบริษัทอยู่ด้วยเราก็เหมือนไลน์ไปเล่นๆแบบว่ากินเหล้ากันไหมอะไรอย่างเงี้ย เรากินเหล้ากันไหมเขาก็แบบอ๋อ ไปสิแล้วเหมือนอีกคนนึงก็แบบพูดมาว่าเอ้าชาโจก็คือชาโจก็คือเหมือนกับว่าชาโจก็คือเหมือนกับว่าประธานบริษัทอ่ะประธานเนี่ยประธานเป็นคนเลี้ยงแล้วกันนะมื้อนี้ก็คือเหมือนมัดมือชกว่าประธานไปด้วยสิแล้วจ่ายตังค์ให้หน่อย เสร็จวันนั้นเราก็ได้ไปกินข้าวกันเหมือนไปกินกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรก็มีนักเรียนที่เราเคยสอนเนี่ยจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าตอนช่วงที่สอนเป็นยังไง แล้วเราไปกินข้าวก็มึนๆเมาๆแล้วก็เหมือนแซวพูดแซวเล่นๆว่า ไม่รับพนักงานคนไทยบ้างหรอคะ ยั่วๆไม่ใช่เราก็ถามปกตินี่แหละว่าไม่รับพนักงานคนไทยบ้างหรอคะ ถ้าเกิดแบบสนใจอะเราก็อยากสมัครนะอะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าทำไมเธอจะมาสมัครหรอโอเคถ้าเธอจะสมัครก็เธอทำอะไรได้ล่ะ มันเป็นบทสนทนาในวงเล่าอะเนาะเราก็แบบก็ทำได้ทุกอย่างอะค่ะถ้าสอนก็ทำได้ทุกอย่างเลยเสร็จปุ๊บเขาก็ ไม่ได้พูดอะไรแต่ผ่านไปจากตอนนั้นนะคะ1วันนะคะย้อนไปไม่ใช่ย้อนสิถัดไปจากตอนนั้น1วันก็มีโทรศัพท์เข้ามาจาก ลูกศิษย์เราที่เราเคยไปสอนคือพนักงานบริษัทนั่นแหละเขามาบอกว่าอยาก ทำงานที่นี่จริงหรออยากทำจริงหรอ ถ้าแบบอยากทำจริงๆอะลองมาสัมภาษณ์ไหมเฮ้ยเราก็แบบเฮ้ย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 กูพูดเล่นนะแต่เอาจริงเหรอแต่เอาจริงก็เฮ้ยก็โอเคปะวะเฮ้ยถ้าเราได้งานอะถ้าเราได้งานพนักเราได้งานบริษัทอะก็แปลว่าเราไม่ต้องจ่ายค่าเทอมปะเราไม่จ่ายค่าเทอมก็แปลว่าอะไรเราก็ไม่มีภาระปะเราก็ได้เงินปะได้เงินแล้วอะไรอีกเราก็ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นในแบบในชีวิตจริงอะก็คือการทำงานแต่เราทำงานของเขาได้ไม่ได้ไม่รู้นะอะงั้นแต่ไปสัมภาษณ์ไปก่อนวะ แล้วก็ไปสัมภาษณ์แต่เรารู้อยู่แล้วนะว่าบริษัทเนี้ยแบบ black company ก็คือเป็นแบบ ค่อนข้างจะแบบโหดหน่อยอะคือใช้งานเยอะอะ แต่ณนาทีนั้นอะ ถ้าให้เลือกกับไปเรียนแล้วเสียค่าเทอมใช่ปะ กับ การที่เราได้ไปเป็นพนักงานบริษัทของเขาอะถึงเขาจะ black ใช้งานเรายังไงก็เหอะมันก็ยังได้เป็นตังค์ปะวะแล้วก็ได้ประสบการณ์ก็อะไปสัมภาษณ์ ตอนนั้นสูทเสิร์ตอะไรนี่คือไม่มีนะคะปกติคือต้องใส่สูทไปแล้วก็ไปยืมเพื่อนมาเว้ยแล้วก็ไปสัมภาษณ์ตอนไปสัมภาษณ์คืองงมากเตรียมตัวไปอย่างดีว่าเอ้ยแม่งต้องถามแบบว่าข้อดีข้อเสียไอ้อนาคตอีก5ปีอยากเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนคือไม่ได้ถามเลยเลย ก็คือเขาก็อธิบายว่าบริษัทเขาเป็นอย่างนี้นะ บริษัทแม่เนี่ยอยู่ญี่ปุ่นบริษัทลูกเนี่ยอยู่ทั่วเอเชียอะไรก็ว่าไปหนึ่งในนั้นก็คือมีประเทศไทย ก็อยากให้เธอมาทำงานด้วยกันอยู่แผนกต่างประเทศทำ PowerPoint ได้ไหมตอนนั้นเขาถาม คำว่าทำ PowerPoint ได้ไหมของญี่ปุ่น คืออย่าไปเที่ยวตอบเขานะคะว่าทำได้ก็คือมันไม่ใช่ PowerPoint ทั่วไป เราก็บอกเขาไปว่าทำได้ค่ะสมัยมหาลัยก็ทำโอ้ยดีดีดีนู่นนี่นั่นกดอ่ะขอดูบัตรประชาบัตรต่างด้าวเราโอเคตกลงเงินเดือนเท่านี้เท่านี้นะเธอโอเคไหมทำงานเท่านี้นี่นี่อ่ะถ้าโอเคงั้นเริ่มงานพร้อมกับเด็กจบใหม่ปีหน้าเลยได้ไหมคือตอนนั้นมันเป็นช่วงสิ้นปีเพราะโอชิมามกราใช่ปะจบคอร์สก็คือจะเป็นเดือนธันวาน่าจะคุยกันประมาณเดือนธันวานั่นแหละมั้ง นั่นแหละเสร็จไม่สิจบคอร์สเดือนมันจะถัดไปอีก3เดือนน่าจะเป็นเดือนเมษามั้งเอ้ยประมาณจำไม่ได้อะจบคอร์สเดือนอะไรสักเดือนแต่โอเคพอจบคอร์สแล้วก็คือเหมือนว่าต่อแบบได้ทำงานเลยอะแบบทำงานต่อเลยได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคจัดไป ก็เป็นอันว่าได้งานที่บริษัทนี้ค่ะ เป็นบริษัท consult นะคะของประเทศญี่ปุ่นค่ะซึ่งเขาก็มีบริษัทลูกอยู่ทั่วราชอาณาจักรฝั่งเอเชียของเรา Southeast Asia นะคะ ก็ได้ทำงานกับเขาจนถึงวันนี้ไม่ใช่จนถึงวันนี้จนถึงหลายเดือนที่แล้วนะคะก็ได้จบการทำงานลงนะคะลาออก ก็ทำมาประมาณ4ปีได้เกือบ4ปี ก็ลาออก แต่ก็นี่แหละก็เป็นเพราะเขาเนี่ยแหละทำให้เรามีวันนี้จริงๆถ้าเห็นในคลิปอื่นๆหรืออะไรว่าเราพูดถึงบริษัทการทำงานในญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันก็คือจะมีไม่ดีบ้างดีบ้างแต่ ถึงแม้ว่ามันจะมีความไม่ดีอยู่เยอะหรือมีความดีอยู่น้อยเดียวแต่จริงๆในนั้นอะคือมันผสมผสานกันไปนั่นแหละ แต่ถ้าให้เลือกได้ก็คือจะกลับไปทำบริษัทนี้แหละเพราะคือถ้าเราไม่เข้าบริษัทนี้ทุกวันนี้เราอาจจะไม่ได้โอกาสหรืออะไรหลายๆอย่างหรือความสามารถที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็ได้ ก็คือยังไงก็คือสำนึกบุญคุณเขาเสมอค่ะตอนออกยังร้องไห้เลยจริงๆน้ำตาแตก อันนั้นเดี๋ยวค่อยไว้เล่าอีกคลิปอื่นดีกว่าเนาะ มันก็เป็นเรื่องราวของการมาเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะก็สรุปสั้นๆว่าโอชินมาเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเรียนภาษาได้1ปีตอนนั้นเรียนภาษาได้1ปีเนี่ยก็ทำงานพาร์ทไทม์ไปเรื่อยเปื่อยแต่ main หลักก็คืองานพาร์ทไทม์ที่คาเฟ่ชื่อ Excelsior ในญี่ปุ่น แล้วก็บังเอิญได้งานใช้คำว่าบังเอิญแล้วกันบังเอิญได้งาน ในบริษัทญี่ปุ่นบริษัท consult นะคะก็ทำงานในตำแหน่งฝ่ายต่างประเทศมันไม่มีชื่อตำแหน่งอ่ะมันมีแต่ชื่อแผนก ซึ่ง เข้าไปแล้วอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นยังไงแล้วทำไมถึงลาออกอ่ะเราติดตามในคลิปหน้านะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะใครชอบนะคะใครถูกใจนะคะถูกใจนี่ถูกใจเอาไว้ในใจนะคะกดถูกใจในคลิปให้ด้วยแล้วก็กด ถูกใจใช่ไหมกดแชร์ให้ด้วยถ้ามันคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับคนอื่นที่ เขากำลังคิดว่าจะมาเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นหรืออยากจะย้ายประเทศอะไรเงี้ยก็เอาเก็บไว้เป็น พิจารณาดูก็ได้เนาะ แล้วที่สำคัญนะคะ กด subscribe ไปกันด้วยจะขอบคุณมากเลยค่ะ จะได้มีแรงกำลังใจนะคะในการแบบทำคลิปต่อๆไปเอาจริงๆคือคอมเมนต์คุยกันก็ได้แต่ว่าอยากให้ทุกคนดูคลิปให้จบให้ละเอียดนะแล้วค่อยคอมเมนต์คุยกันแบบบางทีคือเหมือนตรงไหนโอชินพูดไม่เคลียร์เนี่ยถามได้ไม่ได้เจตนาจะทำคลิปเพื่อจะแบบ พูดแดกดันให้ร้ายหรือว่าคือไม่ได้เจตนาจะคืออยากให้เป็น ช่องที่แบบมองในแบบหลายๆมุมอะ อยากพูดสิ่งความจริงที่เราไปเจอมาอะไรเงี้ยไม่อยากขายฝัน นะ ก็เลยแบบอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยเพราะแบบบางทีเราก็ไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกว่า อย่านะอย่านะคะอย่านะคะไม่ใช่ก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะคือมีความคิดเห็นยังไงคิดยังไงอยากถามอะไรก็คือคอมเมนต์เอาไว้ได้หรืออยากจะให้ทำคลิปแบบไหน request มาได้นะคะก็คือถ้ามีเวลาและสามารถและมีเงินนะคะแต่ถ้ามีเงินมาหลังไมค์คือทำให้เลยไม่ใช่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  ล้อเล่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะโอชินพาร่าในช่องทาง YouTube แล้วก็มีในช่องทาง Facebook TikTok ด้วยนะคะส่วน Instagram เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะคะเป็นสายกินชื่อทาเบกูรูนะคะทาเบกูรู ส่วนเว็บไซต์ก็มีนะคะ www.oshinpala.com นะคะนอกเหนือจากเว็บไซต์ที่โอชินมีนะคะโอชินสามารถทำเว็บไซต์อื่นๆได้อีกขอ tie-in ขายของแป๊บ รับทำเว็บไซต์นะคะแล้วก็คอนเทนต์ด้วยที่เป็นเกี่ยวกับ SEO โอ้ยในเรื่องนี้อยากตัดไว้ก่อนละกันเอาเป็นว่ารับทำเว็บไซต์นะคะใครสนใจก็ติดต่อมาได้ ค่ะก็ วันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับโอชินพาล่า บ๊ายบาย